สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนสะเร็นนะครับ คลิปนี้หนุ่มหน้ามนจะพามาชม ทายาทนะครับของเจ้าเดฟเด็ดนะครับเดฟเด็ดเป็น พ่อพันธุ์ชาโรเล่เลือดร้อยนะครับเป็นน้ำเชื้อนำเข้าของเอกชนนะครับ เดี๋ยวพามาชมผลงานครับตอนนี้ วัวคลอดได้12วันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมผลงานว่า พันธุกรรมนะครับที่เขาจ่ายลูกออกมาจะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้เป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ แดดกำลังออก นี่ก็เป็นวัวในคอกของหนุ่มหน้ามนเองนะครับ ตัวนี้นะครับเจ้าเดฟเด็ดนะครับ นี่ตามใบตามหลอดเลยครับ ผสมตอน วันที่24 มกราคม 64นะครับ คลอด29กำหนดคลอดนะครับ29 ตุลา 64ตัวนี้เลยกำหนดคลอดมา3วันนะครับ นี่กำลังดูดนมจวบๆอยู่นะครับ ตัวแม่นะครับเป็นวัวลูกผสมชาโรเล่เลือด 50% นะครับ เป็นวัวสายเขานะครับมีเขา ตัวนี้หนุ่มหน้ามนซื้อมาได้ประมาณ 3-4 ปีละ เขาให้ลูกตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับมีแต่ตัวผู้เลย นะครับ แม่เขาจะเป็นวัวแบบวัวกลางๆครับวัวไม่ใหญ่มาก กระดูกแข้งขาก็ใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าไม่ถือว่าดีนะครับ นี่ครับลูกผสมชาโรเล่เลือด 50% จมูกจะออกแบบ สีไม่ใช่สีชมพูเลยนะครับจะออกแบบ ติดดำดำๆอยู่นะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ หน้ายาวนะครับหน้ายาวหู ยังไม่สั้นมากนะครับ เขาหักข้างหนึ่งครับ ดื้อครับตัวนี้ชอบมุดกินฟางแล้วเขาหักไปข้างหนึ่งครับเขาหลุด แม่เขาจะเป็นวัวประมาณนี้ ดูแผ่นหลัง ท้ายจะอยู่ประมาณนี้ครับ ท้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวัวตัวนี้ ยังบางครับ หนังยังบางอยู่แล้วก็ในส่วนของเหลี่ยมตัวเนี่ย ยังบาง ยังไม่ค่อยหนานะครับ เครื่องเพศนะครับ ถ้าสังเกตดูเครื่องเพศ เครื่องเพศจะยังเป็น สีดำนะครับ ไม่ได้เป็นสีชมพูเพราะว่าเป็นลูกผสมชาโรเล่เลือด 50% นะครับ ตัวนี้รู้ต้นสายชัดเจนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโลก นี่โลกของเขาครับ นี่ตัวโลกครับ นอนอยู่ นี่ลูกเป็น ลูกผสมชาโรเล่เลือด 75% นะครับ เพราะว่าถ้านับสายเลือดแม่มีเลือด 50% ลูกได้ เลือดมา 75% นะครับ เพราะว่านำพ่อพันธุ์ชาโรเล่เลือดร้อย ผสมเข้าไปนะครับ เป็นวัวเพศผู้อายุ 12 วันครับ ทายาทเจ้าเดฟเร็ดครับตัวนี้ ดูแผ่นหลังครับ ใช้ได้อยู่ครับแผ่นหลัง หน้าเริ่มสั้นแล้วนะครับ หน้าสั้นหูสั้น จมูก ออกสีเทานะครับตัวนี้ ขอบตาชมพู นะครับ ตามลักษณะพันธุ์ของ สายพันธุ์วัวชาโรเล่ครับอ่ะดูเหลี่ยมนี้เหลี่ยมตัว ยาวนะครับ ยาวใช้ได้กระดูก แข้งขา ได้อยู่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวหนุ่มน้ำมนต์ให้ดูท้าย โอ้โห ไปข้างนอกแล้วครับ เนี่ยท้ายครับ ท้ายก็ จะประมาณนี้นะครับ ดูท้ายดู แข้งขา นี่ครับ ดุกดิก นี่ให้ดูท้ายนะครับ ท้ายแม่กับลูก สังเกตดูนะครับว่าท้ายลูกน่ะจะดีกว่าแม่ครับเพราะว่า มันเป็นการพัฒนาสายเลือดนะครับ จากเลือด 50% นะครับ ออกมา 75% นะครับ ลูกต้องดีกว่าแม่ต้องสวยกว่าแม่นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวแม่เนี่ย จะยังบางอยู่นะครับแข้งขาก็เป็นวัว กระดูกแข้งขาไม่ค่อยใหญ่มากนะครับเป็นวัวกลางๆ พร้อมกินไปกินหญ้าอะไรครับ นี่ครับ อุ้ย โอ้กำลังดื้อเลยนะครับ เขาไม่ค่อยได้ออกจากคอกครับ พอได้ออกก็จะเป็นประมาณนี้ ไปเล่นกับหมานะครับดุกดิก ดุกดิก นี่ดูเหลี่ยมนี้ครับ ลำตัวยาวนะครับ ลำตัวยาวท้ายก็ ดีนะครับดีกว่าแม่ตัวนี้ดุกดิก ดุกดิก ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ไปเล่นกับหมาแล้วครับนี่ ดุกดิกนี่ชื่อหมานะครับนี่ ไม่ใช่ชื่อวัวนะครับดุกดิก วิ่งไม่หยุดเลยนะครับ ไปไหนแล้วครับ ดุกดิก ครับนี่ก็เป็นผลงานของเจ้าเดฟเร็ดนะครับ เป็น น้ำเชื้อนอกนะครับ น้ำเชื้อเอกชน นะครับ ผลงานก็จะประมาณนี้สำหรับ คลิปนี้หนุ่มหน้ามนลาไปก่อนนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ